สวัสดีครับพีเพผมวันนี้พีเพจะมารีวิวเคส ipadpro นะครับผมตัวนี้ที่พี่เลือกใช้คือหน้าจอ10 นิ้วเป็น CPU M4 กับตัวเวอร์ชันล่าสุดคือปี 2024 กับเคสที่พี่ใช้คือเคสของยี่ห้อ UAG ครับพี่สั่งซื้อมาจาก vgadz ครับ vgadz บอกเลยว่าสัญลักษณ์ตัวนี้เป็นของแท้จากศูนย์ไทย 100% ครับบอกเลยว่าถ้าใครซื้อเคสนะพี่มองหาสัญลักษณ์ของ vgadz นะครับผมรู้สึกว่าการันตีว่าเฮ้ยเราซื้อ UAG นี่มันเป็นของแท้ ซึ่ง UAG เนี่ยของปลอมมันเยอะมากครับดังนั้นเราต้องเลือกที่เป็นของแท้ครับเพราะว่างานของของแท้วัสดุมันจะมีคุณภาพมากๆกับตัวของ UAG ครับวันนี้พี่จะทำการระบบรีวิวหลังจากที่พี่แกะกล่องมาแล้วพี่ก็ลองใช้มากับเจ้าตัวเคสของ UAG นะครับผม Metropolis นะครับซึ่งบอกเลยว่าเป็นรุ่น SE นะผมตัวนี้ซึ่งราคาบอกเลยว่าคุ้มมากกับงบ 2,000 ครับพี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่สั่งซื้อมาใต้คลิปนี้ผมบอกเลยว่า vgadz ส่งเร็วมากครับบอกเลยว่าอันนี้ขอชื่นชมผมอันนี้ไม่ได้อวยนะขอชื่นชมจริงๆครับว่า vgadz คือส่งเร็วจริงครับมาดูครับผมสับเคสตัวนี้ผมของ Metropolis นะครับผมว่ามันเป็นไงบ้างเนาะนี่ครับซึ่ง UAG ในปี 24 ครับพี่รู้สึกว่าในการป้องกันของตัวเคสอะเวลาจับครับมันมีความแน่นหนาของตัวเคสมากครับเป็นเคสที่พี่รู้สึกว่าเฮ้ยเราใช้งานมาทำไมรู้สึกว่าเป็นเคสที่มันมีการป้องกันที่แบบเลยว่าสุดมากครับซึ่งใครหาเคสที่แบบป้องกันโหดๆครับตัวนี้จะตอบโจทย์มากครับเพราะมันมีโครงสร้างในการใช้งานแถมเวลาจับครับมันรู้สึกว่านุ่มเบาแล้วก็มีความทนทานต่อแรงกระแทกครับบอกเลยว่าเป็นเคสที่ดูครับว่าดีไซน์มันมีความสวยงามขนาดไหน คือไม่อวยครับให้ดูเลยว่าเฮ้ยมันสวยจริงซึ่งพี happy มากครับผมตัวนี้นะครับแล้วมันใส่กับตัว iPad ได้อย่างพอดีครับแล้วการแกะใส่มันง่ายมากครับแล้วก็มุมทุกมุมครับมันมีการป้องกันและผมรอยกระแทกด้วยนี่ครับนี่บอกเลยว่ามุมต่างๆของตัว iPad อะซึ่งมันป้องกันดีมากครับแล้วก็เจาะรูลำโพงเจาะรูในการที่เรากดปุ่มต่างๆครับได้อย่างเพียงพอมากครับดีไซน์โคตรสวยบอกเลยว่าดีไซน์สวยงามมากครับแล้วก็มีฟังก์ชันของ Auto Sleep ครับผมเวลาเราเปิดนี่ครับหน้าต่างปุ๊บเห็นไหมครับผมเวลาเปิดมันจะมี auto ในการแบบปรับ auto ครับผมเวลาล็อกข้างจอไปครับผมจะเปิดขึ้นซึ่งบอกเลยว่ามันสุดจริงตัวนี้นะผมที่พี่ใช้งานมาบอกเลยว่ามันเป็นตัว เคสที่พี่อยากแนะนำเลยว่ามันคุ้มมากสำหรับตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้สามารถมีขาตั้งให้เราปรับผมง่ายได้สิครับปรับได้ ซึ่งในการปรับก็ปรับง่ายจริงๆสำหรับตัวนี้ผมที่พีปรับมาครับ เป็นเคสที่บอกเลยว่าในการใช้งานตั้งแนวต่างครับ มันมีความแข็งแรงของตัวเคส แล้วก็ใส่ปากกาผมบริเวณด้านบนของตัวเครื่องได้ครับผมนี่ตรงนี้ เวลาเรานอนเนาะซึ่งบอกเลยว่าตัวเคส พี่ติดฟิล์มแบบเต็มจอของฟิล์มกระจกครับ ตัวเคสคือมันเข้ากับสลักของฟิล์มกระจกได้อย่างดีมากครับ อันนี้ขอชื่นชมครับ บอกเลยว่ามันเป็นแท็บเล็ตที่พี่รู้สึกว่าใช้กับเคสตัวนี้คือมันคุ้มมาก คือปีนี้อ่ะ UAG ทำเคสมา พี่รู้สึกว่าเป็นวัสดุที่มีความพรีเมียมมากครับนี่ครับสวยครับในการดีไซน์เอาตรงๆว่าพี่ชอบมาก แล้วก็กล้องผมมันจะไม่กล้องก็จะไม่ออกมาผมกล้องมันจะพอดีกับตัวเครื่องครับทำให้เราแบบเวลาวางครับ มันมีความมั่นใจมากครับ กับตัวนี้บอกเลยว่าสุดมากครับ UAG ผมผ่านการทดสอบสำหรับสภาพแวดล้อมด้านการแพทย์ผมเช่นเคสตัวนี้มันสามารถฆ่าเชื้อด้วยการเช็ดจากผ้าผมทำความสะอาดด้วย แล้วก็น้ำยาเช็ดได้ด้วย ซึ่งบอกเลยว่าดีมาก ซึ่งพีเคยใช้บางยี่ห้อครับ เป็นหนังแบบนี้แหละ หนังสังเคราะห์นี่บางทีอ่ะเราเช็ดไปเนาะ มันมีเชื้ออะไรตก ซึ่งอันนี้อ่ะมันผ่านการรับด้านของการทางแพทย์มา ซึ่งบอกเลยว่ามันครบมากครับตัวนี้ เป็นเคสที่แบบเจาะสวยงามอ่ะ สวยมากครับผมนี่ครับ คือเป็นเคสที่แบบใส่อ่ะแล้วมัน feeling ดีอ่ะ เอาตรงๆนะ feeling ดีมากครับตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่ามัน work มากครับ แล้วก็ผ่านการทดสอบผมในการรองรับการกระแทกระดับกองทัพนะผมตัวนี้ MIL STD ครับผม 810G ครับผมให้การป้องกันบอกเลยว่าสุดยอดมาก สุดยอดครับบอกเลยว่าสุดยอด ซึ่งพีใช้ UAG มานานแล้วแหละ สังเกตไหมว่าช่องพีจะรีวิวเคส UAG ที่พีสั่งซื้อมาจาก vgadz นั่นแหละครับผมบอกเลยว่ามันเป็นเคสที่มีคุณภาพมากครับ ดีไซน์สวยจริงเอาตรงๆนะ ไม่อวยครับให้ดูใกล้ๆก่อนเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆครับผมว่าดีไซน์ยังไงบ้างเนี่ย ดูครับใกล้ๆก่อนเก็บ detail ให้เพื่อนๆก่อนเผื่อเพื่อนหลายคนสนใจเนาะนี่ครับดูครับว่าในการออกแบบของงานครับ งานดีมากครับ โอ้สวยจริงนะ นี่ ครับ UAG ครับผมสกรีนนะครับผมตัวนี้นะครับ รู้สึกว่าด้านข้างเป็นตัวที่วัสดุที่บอกเลยว่ามันมีความแข็งแรงแล้วเวลาจับครับ รู้สึกว่า feeling ในการจับคือดีจริง เป็นวัสดุที่แบบรู้สึกว่าเป็น PU เรียบเรียบหรูอ่ะแล้วก็มีความนุ่มเวลาจับแล้ว feeling มันดีครับผมตัวนี้นะครับ นี่ ครับมีการป้องกันทุกมุมครับผมในการป้องกันเห็นไหมว่า detail ในการออกแบบในการเก็บถือว่าง่ายครับ แล้วก็โหมด Sleep Auto อ่ะคือดีมากอันนี้ขอชื่นชมครับ ดูครับ สวยจริงนะเพื่อนๆเพื่อนๆคิดว่ามันสวยไหมครับสำหรับผมนะผมคิดว่ามันสวยมากของ UAG ตัวนี้ครับ รู้สึกว่าปลื้มมากที่พีใช้งานมาบอกเลยว่ามัน work มากครับครับ ในการตั้งอีกทีผมตั้งอีกทีให้ดูนี่ครับ เวลาเราใช้งานเนาะเราก็ตั้งแบบนี้ครับ แล้วก็ปัดไปปัดมาปัดไปปัดมา มันมีความแข็งแรงของตัวเครื่องมากครับ เห็นไหมว่าพีเคาะให้ดู มันก็มีความแข็งแรงครับ บอกเลยว่าเป็นเคสที่ใช้งานแล้วมันน่าใช้งานจริงๆ คือแบบไม่อวยครับ เอาตรง คือน่าใช้งานมากๆครับ วันนี้พีจะขอจบคลิปในการรีวิวที่พีใช้งานตัวนี้มา บอกเลยว่าเป็นเคสที่พีใช้งานมา happy มาก happy จริงๆครับ คือมันคุ้มอ่ะ 2,000 แล้วมันป้องกันการงอของตัวเครื่องด้วยซึ่งพีใช้งานตัว UAG มาตั้งแต่ไหนแต่ไรครับ มันเป็นเคสที่มีคุณภาพมาก ป้องกันการงอบอกเลยว่าสุดจริงครับน้ำหนักตัวนี้อยู่ที่ 360 กรัมนะครับผมตัวนี้นะครับผมถือว่าโอเคครับ สีอันนี้จะออกเป็นสี black black สีดำครับ แล้วก็เวลาจับอ่ะจะรู้สึกว่ามันมีความพรีเมียมครับนี่ครับให้ดูใกล้ๆอีกทีก่อนเผื่อหลายคนเฮ้ยมีแต่พูดเฉยๆไม่ให้ดูเนาะ body เนี่ยนี่ครับให้ดูกัน ครับคือเกรดงานดีมากครับ เจาะรูคือดีมากอันนี้ขอชื่นชมเลย แล้วก็จะมีแม่เหล็กผมในการดูดนะผมนี่ พีชอบโลโก้มาก คือมันเป็นอะไรที่ลงตัว เพื่อนๆคิดว่ามันลงตัวไหมครับแต่พีคิดว่าลงตัวมากครับ ลงตัวจริงๆผม แล้วก็มีการรับประกันนะผมจากของ vgadz ก็คือ 1 ปีครับผมตัวนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้กล่องผม ซึ่งพีชอบมากในการแกะกล่องครับแบบนี้ปุ๊บออกมานี่ครับ เก็บปุ๊บแบบนี้เก็บได้ ซึ่งพีรู้สึกว่าเป็นเคสที่ใช้งานได้จริง ipadpro 13 นิ้วก็มีนะผม10นิ้วก็มี แล้วก็ iPad Air ก็มีขายนะครับผมสับตัวนี้นะครับ นี่ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นเคสที่แบบ happy มาก เอาตรง happy มากซึ่งผมพี่จะขอจบคลิปในการรีวิวเนาะ เพราะว่าเคสนะผมเอาจริงๆนะ มันเป็นเคสที่หลายคนรู้จักแล้วแหละ มันมีความสวยงาม แล้วก็มันเข้ากับตัว body ของตัวเครื่องเวลาแกะออกมาก็ง่าย เวลาเราจับก็ feeling ดีบอกเลยว่าเป็นเคสที่พีเลือกใช้ในปี 2024 กับเจ้า UAG นี้ผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ